นะนี่ดูก็เป็นบรรยากาศจากต่อจากเมื่อกี้นะครับ บรรยากาศด้านในเดินเข้ามา อืม
ตรงนี้มีที่นั่งสมาธิค่ะถ้าเออถ้ามา ช่วงนี้ช่วง
อืม
เข้าพรรษาอะไรเนี่ยมานั่งสมาธิกัน
อืม อ๋อนี่ก็จะจะทะลุอย่างอย่างที่ว่าใช่ไหม
ไม่ไปถึงนู่นถึงนู่นแต่ไปทะลุแล้วก็เดินกลับมานี่
อืม นี่คือบรรยากาศด้านในนะที่ ที่นี่วัดเขา
วัดถ้ำเขาพระคุณ
อ๋อวัดเข้าวัดเข้าวัดวัดถ้ำเขาประทุน
นี่ตังเหรียญอยู่ไหนวะ
บรรยากาศของมันนิดนึง บรรยากาศ สักการะ แล้วก็จะเดินออก ช่วงนี้ช่วงโควิดก็จะเงียบนิดนึงนะครับผม เออแต่ถ้าเป็นเอ่อเป็นเวลาปกตินะ ที่นี่ก็จะคึกคักน่าดูนะครับผม อืม อืม บรรยากาศ โอเคนะครับ